สวัสดีครับ ผมอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันอุดหนุนน้ำอัลคาไลน์เข้มข้น ที่ผมจำหน่ายทาง เอฟ บี Page เฮือนไส้โถงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจำหน่ายไปมากกว่า ห้าร้อย ลิตร ภายใน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือ เอ่อ เดือนมกราคมนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงวันนี้นะครับ และเมื่อเช้านะครับ ผมเข้าไปดูใน TikTok นะครับ คลิปที่ผมสัมภาษณ์ ป้าอำไพแล้วก็ลุงบรรจงนะครับ ที่เป็นโรคไตระยะสี่เนาะ แกดื่มน้ำอัลคาไลน์เนี่ยนะครับ แล้วก็ดีขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าคลิปนั้นเนี่ย TikTok ไปลบคลิปผมแล้วนะครับ ซึ่งหาว่าผิดกฎชุมชนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคลิปอื่นๆผมจะโดนตัดไปอีกรอบไหม ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะครับ ที่ผู้ ป่วยเนี่ยเขาเอาไปใช้แล้วเขารู้สึกดีขึ้น ซึ่งเราปฏิเสธความจริงไม่ได้ แต่ บางทีเนี่ยความจริงคนก็รับไม่ได้เนาะ เพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ค่อนข้างจะระมัดระวัง แต่คลิปโป้งคลิปโป๊คลิปที่เขา โชว์สรีระโชว์เรือนร่างกับไม่ค่อยโดนแบน <laughs> ก็น่าเสียดายนะ ที่เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะโดนแบนอีกหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ดังนั้นผมเลยอยากจะมาให้ ความรู้เรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสนใจเรื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่า น้ำอัลคาไลน์นะครับ หรือน้ำด่างเนี่ย นะครับ มันไม่ใช่ยาวิเศษนะทุกคน และมันไม่ใช่น้ำวิเศษนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยทำไมคนกินแล้วเนี่ย หรือคนเอาไปดื่มแล้วเนี่ย มันดีขึ้นนะครับ เพราะอย่างนี้ครับ ดอกเตอร์วิลเลียมโฮวาร์ดเฮย์นะครับ นายแพทย์ชาวอเมริกันนะครับ กล่าวไว้ในหนังสือ A New Health Era นะครับ บอกว่า โรคต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์นั้น เป็นผลมาจากภาวะกรดเกินในร่างกายนะครับ ก็คือเลือดเรามีความเป็นกรดนั่นเองนะครับ จนทำให้เกิดมีสารพิษสะสมในร่างกายนะครับ ทั้งนั้นสรุปได้ในดังนี้นะครับ ก็คือเราป่วยเนี่ยเพราะว่า เราเนี่ย มีกรดในร่างกายมากเกินไปนะครับ ทั้งนั้นเนี่ย การที่เราจะลดกรดได้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่งทานอาหารที่ มันมีความเป็นด่างเพื่อไปลดกรดถูกไหมครับ แล้วก็สอง ก็ดื่มน้ำอัลคาไลน์นะครับ เพื่อเข้าไปช่วยลดความเป็นกรดในร่างกายนะครับ แล้วน้ำด่างอัลคาไลน์ที่ของผมทำเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงเนาะ อ่าผมอยากจะชี้แจงอย่างนี้นะครับ วิธีการทำน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยมันมีทั้งวิธีวิทยาศาสตร์ สมัยใหม่นะครับ ก็คือใช้ไฟฟ้าจะมีแท่งนะครับ แท่งเหล็กเนี่ยที่เป็นประจุลบประจุบวกเนาะ เอาไปจุ่มในน้ำแล้วทำให้เกิดขบวนการอิเล็กโทรไลซ์นะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีหนึ่งในการทำน้ำอัลคาไลน์นะครับซึ่ง ญี่ปุ่นเอยก็ทำนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำที่ น้ำอัลคาไลน์ที่ขายอยู่ในเซเว่นกันเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการไฟฟ้าแต่ของผมที่ผมจำหน่ายเนี่ยนะครับผมไม่ได้ทำวิธีแบบนั้นนะ ผมใช้วิธีแบบดั้งเดิมใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านของเรานะครับโดยเราเอากากมะพร้าวเผาซึ่งเป็นวัสดุเหลือทิ้งแล้วเนี่ยไปเผา ให้มันเกิดเป็นผลึกธรรมชาตินะครับไม่ใช่เป็นผงขี้เถ้านะให้เป็นผลึกจนเป็นเป็นแบบผลึกเหมือนกับปะการังเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนเป็นขาวโพลนทั้งหมดนะครับแล้วเราค่อยเอาไป แช่ในน้ำนะครับให้มันเกิดกระบวนการทางธรรมชาตินะครับแล้วเราก็จะได้น้ำด่างตัวนั้นเข้ามานะครับเราก็เอาน้ำด่างที่มันเข้มข้นตรงนั้นนะมาจำหน่ายให้กับพวกเราทุกคนนะครับหลักการมันง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราจะไปกินเลยไม่ได้นะเราต้องไปเจือจางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พอเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปช่วยเจือจางความเป็นกรดในร่างกายเรานะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันกินเข้ามามันดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ทันทีถูกไหมฮะดังนั้นมันก็จะช่วยลดความเป็นกรดได้เร็วนะครับดังนั้นมันถึงดีขึ้นเพราะอย่างนี้นะครับคือมันไม่ได้รักษาโรคโดยตรงนะทุกคนคนหลายคนที่เข้ามาสั่งซื้อผมเนี่ยในเพจเนี่ยก็มาถามว่ากินแล้วจะเป็นโรคเบาหวานมันจะหายไหมเอ่อเป็นโรคนู้นโรคนี้จะหายไหมต้องบอกตามตรงนะครับว่าการดื่มน้ำอัลคาไลน์เนี่ย มันไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับมันไม่ได้เข้าไปช่วยในเรื่องของการรักษาโรคโดยตรงนะครับแต่มันทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นจากการที่มันไปลดกรดในร่างกายนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ถูกต้องนะพอเข้าใจไม่ถูกต้องปั๊บคุณก็ตั้งเป้าที่จะมารักษาโรคเลยมันไม่ใช่นะ ดังนั้นถ้ากินอย่างเข้าใจแล้วเนี่ยคุณก็จะดูแลสุขภาพตัวเองได้นะครับดังนั้นการกินยาหรือการรักษาโรคในกรณีที่คนป่วยแล้วเนี่ยคุณก็ยังต้องกินยารักษานะ อ่าแต่จริงๆเนี่ยเมื่อร่างกายคุณป่วยแล้วเนี่ยมันแทบจะรักษาให้หายขาดเนี่ยยากมากนะเพราะว่าร่างกายมันเสื่อมโทรมแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่สูงวัยเนาะเมื่อร่างกายมันเสื่อมวัยแล้วเนี่ยแน่นอนโรคอื่นมันก็แทรกซ้อนเข้ามาเพราะเซลล์มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วถูกไหม ดังนั้นเนี่ยมันก็มีเพียง แค่ประทัง หรือว่าทรงตัวให้มันอยู่ได้นานที่สุดนะครับเราจะเห็นว่าแพทย์สมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการให้ยาเรามาเพื่อ รักษา อาการของเราให้มันอยู่ได้ยืดนานแค่นั้นเองส่วนใหญ่หายขาดนี่แทบจะยากมากนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับกฎธรรมชาติเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ก็จะไม่ได้เป็นทุกข์ชีวิตมากนักนะครับ ทั้งนั้นเนี่ยการดื่มน้ำอัลคาไลน์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยให้เรายืด อายุนะครับแล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับย้ำนะครับไม่ได้ไปรักษาโรคโดยตรงนะแต่งั้นทุกคนเข้าใจนะครับ